อ่ะพี่วอครับ Netflix ที่ไทยที่มันวันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเรา
ก็ ก็ตื่นเต้นครับตอนแรกเพราะว่าเราก็เป็นคอ Netflix เหมือนกัน
อืม
ก็ดูหนังมาเยอะแล้วก็ รอลุ้นอยู่ว่าหนังหนังที่ไทยจะไปทำเป็นอะไรบ้างแล้วก็ชอบตรงคอนเซปต์เปิดตัวอะไรต่างๆที่มีเสียงพากย์เสียงอะไรด้วยก็รู้สึกว่ามันน่าจะคนดูน่าจะชอบครับ
อืม เออได้เห็นตัวอย่างฝีมือแบบผู้กำกับไทยหนังไทยเรายังไงบ้างก้าวไกลแบบเออเนาะ Netflix
ผมฟังเสียงครับผมอยู่หลังเวที แต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ครับมันเกี่ยวกับแบบคอนเซปต์ที่มันเป็นเป็นความเป็นไทยอยู่ด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นมีได้ยินเรื่องหวยเรื่องนักพากย์เสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ครับผมว่าคอนเซปต์ไปไปได้ดีเลยแล้วก็แปลกแหวกแบบน่าจะแบบเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เอาไปทำด้วย
อืม ค่ะอืม
แล้วเรามาโชว์วันนี้เรามีเรามีแบบจะได้มีโอกาสไปแจมกับซีรีส์เรื่องนี้ไหมมีแย้มแย้มไหม
เออ
เออ
อ๋อ
ก็ภาวนาฮะ <laughs> อาจไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้อนาคตนะ
เออ ที่จริงวอวอชอบดูแนวหนังแนวไหนประเภทไหนอะไรไงครับ
ดีใจที่ ผมชอบดู
ดูซีรีส์
ส่วนใหญ่จะเป็นไซไฟ
อ๋อ
พวกในถ้าใน Netflix ก็มีเรื่อง Dark
เออ
ไทยเป็นซีรีส์
แล้วถ้าเป็นหนังไทยนะคะ
อืม หนังไทยนะครับ
หนังไทยอ่ะ นี่ไงภาพผีบอกอยู่ใน Netflix อยู่ ไปดูกันได้ครับ
เออ
อ๋อ
เนาะเพราะว่ากันอ่ะให้ฝากหน่อยครับ Netflix ที่ไทยที่มันครับพี่บอ
ก็ฝากไว้นะครับก็เป็นเป็นเป็นคอนเทนต์ของคนไทยนะครับก็
อ่ะ เออ
อยากให้อ่าคนดูทุกคนเสพของไทยเยอะๆครับผมเชื่อว่ามันมันดีไม่แพ้ชาติอื่นครับแล้วก็
อืม
หนังอ่ะผมเชื่อว่าถ้าเกิดได้เข้าไปอยู่ใน Netflix แล้วผมรู้สึกว่าเขาจะให้อะไรกับคนดูอย่างตัวผมที่เลือก Netflix ที่ดู Netflix ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้อะไรกลับไปเขาคัดหนังมาดีแล้วอ่ะให้เราได้ดูแล้วก็ นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยอะก็ฝากด้วยนะครับ
อืมอ่ามาถึงผลงานของเราเพลง เปิด
เพิ่งปล่อย teaser ไปเลย
เพิ่งเปิด teaser ไปเนาะเปิดตัวได้แล้วยังไงบ้างครับพี่วอกระแสแบบดีเลย
โอ้ยดีมากครับไม่คิดว่ามันจะแบบ มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆ
เออ
เพราะเราเราเราห่างหายไปจากเพลงคู่ไป หลายปีแล้วครับประมาณปีกว่าแล้วครับก็ได้มีให้แฟนๆได้ฟังก็เขาน่าจะตั้งตารอครับว่าเพลงใหม่จะเป็นยังไงแต่ว่า
อืม อืม อืม
ต้องบอกว่าตั้งใจถ่ายมากก็รอดูครับวันที่สิบสี่ หรือเปล่าสิบสี่หรือเปล่า
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่ใช่ไหมโอเค
เออเนื้อหามันจะเปิดตัวได้แล้วเปิดตัวอะไรใครยังไงครับพี่วอพี่อยากรู้
คือ มันก็เกี่ยวกับ ไม่บอกดีกว่า บอกไปเดี๋ยวหลุดหลุดไปเยอะฮะก็มันจะเป็นคำที่
เออ
ชาวหมูยอเนี่ยชอบพูดว่าแบบเปิดตัวได้ยังเปิดตัวได้ยังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าคุยว่าเอาคำนี้มาใส่ในเพลงดีกว่าแล้วความหมายมันก็จะอาจจะเกี่ยวกับ เปิดตัวเปิดความลับอะไรหรือเปล่า
อืม
ประมาณนั้น
ไม่ใช่เปิดตัวพี่หยิ่นอะไรใช่ไหมจ๊ะ
แต่งมาจากเรื่องจริงเลยมะ
เรื่องจริงไหม
ไม่อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้อาจจะผมสร้างขึ้นมาเอง
เออ
หรืออาจจะจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้
เออแต่ว่าก็มีการแบบเย้าหยอกกันในทวิตเนาะพี่วอก็ทวิตมาพี่หยิ่นเขาก็มามาตอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็โปรโมทเพลงครับ
อืม เออคือ moment ที่เราไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันหรือร้องเพลงอะไรด้วยกันมันมันเป็นไงพี่วอเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นไงครับก็
มันเป็นยังไง
มันมันเพิ่ง เพิ่งมีภาพที่แบบเห็นแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
คือผมก็พูดอะไรไม่มากได้ไม่มากแต่ว่าภาพสวยมากที่ผมดูมาภาพสวยแล้วก็
อืม
คือ mood and tone แล้วก็อาจจะมี Easter egg อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยฮะก็ไปรอดูว่าจะเป็นใครหรือว่าเป็นอะไร
อืม
ครับผม
ทริปเกาหลี
ฮะ
ทริปเกาหลี
เกาหลี
ทริปเกาหลีอะครับ
ที่ว่าพูดดังๆหน่อย
หรือว่าผมต้องอย่างนี้เลยทริปเกาหลีก็สนุกครับก็ ครั้งล่าสุดน่าจะเป็นครั้งที่สองที่ผมเคยไปเกาหลีในชีวิตนะครับก็
อืม
ยังเหมือนเดิมคือเป็นเป็นเมืองที่น่ารักมากครับคือสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักมุ้งมิ้งไปหมดแล้ว ครั้งล่าสุดเนี่ยเราได้ไป ไหนนะปูซาน เออมันก็จะเป็นธรรมชาติที่เออผมรู้สึกว่าผมชอบมันเป็นความเป็นธรรมชาติกับความศิวิไลซ์ปนกันไปแล้วบ้านเมืองดูเรียบร้อยดูดูน่ารักครับก็สนุก
อืม พูด
คอนเทนต์ มีไหมอะ กลับไปนานแล้วนะกลับกลับมานี่นานแล้วนะ ยังไม่มีใครเห็นเหรอ ก็อาจอาจจะมีหลุดมาบ้าง
เออ รอบนี้ไปแล้วยังไงพี่วอมันโอเคไหมมียังมีปัญหาติดขัดหรือว่าหนังเออติด
คือ
อะไรอย่างนี้ไหม
มันก็มี
เตรียมไปพร้อมตัวเตรียมตัวไปพร้อมเลย
มัน
เออ
ไหม
มันมันมีสถานการณ์ที่ มันอยู่ในคลิปอะ
เออ
เดี๋ยวไปดูใน vlog ดีกว่าถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโออะไรเก็บไว้อยู่เออก็สนุกมากๆครับแล้วก็มี ปัญหาอะไรต่างๆเรื่องมันเกิดขึ้นน่ะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เออ
ใช่ คือผมอะล้อล้อคนอื่นไว้อะแบบทีมที่ไปอะแบบว่า อ่ามึงติดแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
ล้อแซวคนที่โดนโดนไปเรียกไปทีละคนทีละคนแล้วสุดท้าย เป็นกูได้ไง <chuckles> เป็น เป็นเราได้ไงอะแล้วเราเราแบบ
เออ
แล้วเขาเลือกถูกคนด้วยผมเป็นคนที่ ไม่รู้แผนอะไรเลย
อืม
ไปเฉยไปเที่ยวเฉยไม่รู้ว่า ตั๋วเครื่องบินอยู่ตรงไหนด้วยเออ
อืม
ไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้างไม่รู้ว่าที่พักอยู่ที่ไหนแล้วเขาเลือกถูกคนมาก
อืม
เขาเลือกผมนะแต่ว่าก็ก็ผ่านมาได้เพราะว่าเขา
แล้วเราจัดการกับสถานการณ์ยังไงคะ
เออเราจัดการยังไงกับความรู้สึกที่โดน
ผมก็ถามเขาก็ถามว่ามาอยู่กี่วันนะผมก็พอจำได้ว่าน่าจะเจ็ด วัน แล้วก็เขาถามว่ามากับใครอันนี้ผมรู้สึกว่าเขาเขาแค่แบบว่า คัดคนมาถามเฉยๆเหมือนเขารู้แล้วว่าเราไปกับกลุ่มเนี้ยแต่ว่าแล้วเขาจะเลือกคนหนึ่งมาถามมาสัมภาษณ์ สุดท้ายมันก็ถามข้อมูลไปกลับแบบว่าไปไหนบ้าง
อืม
หืม
ถูกครับไม่ได้ไปเออ
เออ ก็มีใจหนึ่งว่ากลัวว่าเขาจะส่งกลับไหมแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ก็อยากกลับกลับบ้าน จริงๆอ่ะคือการเที่ยวผมรู้สึกเหนื่อยนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราได้ วันว่างนั้นเราได้ไปนอนก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งมันได้อย่างเสียอย่างส่งกลับ เราแค่เสียตังค์ กลับไปฟรีๆอย่างเงี้ย
คราวหน้าอะไรอย่างนี้มันต้องเตรียมข้อมูลหรืออะไรให้เป๊ะจัดการแบบเออเรือนรู้ไหมว่าเออไปกี่วันไปพักโรงแรมไหนเขาถามอะไรเราจะได้ตอบได้พี่พี่วอ
ทำแผน
ก็ครั้งครั้งล่าสุดที่ไปครั้งที่สองอ่ะเตรียมไปครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่โดนอะไรแล้วเราเตรียมไปทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยข้อมูล
เออ ไม่เตรียมไปได้เป็นข้อมูลรู้
แต่เราก็ต้องเตรียมไว้ครับเตรียมไว้ว่าว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงเพื่อให้เขาแบบว่า ไล่จุดว่าเอ๊ะ มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ สรุปหน่อยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ต้องวางแผน
ชีวิตเราต้องเตรียมพร้อมเสมอให้เกิดกับให้เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดครับเราต้องเตรียมพร้อมรับมือเสมอครับ
อืม
อย่างที่ผมมาอยู่เฉยๆก็ก็โดน นั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนครับ ก็สนุกไปกับมันครับ อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อะไรอ่ะ
ปรัชญาเฉย
ปรัชญาจบด้วยปรัชญานะ
ฮะ นี่ผมหลุดมาเพราะผมเปิดไอ้นี่ให้ให้ดู
อ๋อ อ๋อแข
คนรักรุ่นพี่ you know
อ๋อ
Love Mechanic เขาบอกอ๋อผ่านไปได้เลยจริงๆผมจะไม่ได้ผ่านแล้วผมจะต้องกลับไทยแล้วฮะแต่แต่ผม
เออ
เปิดให้เขาดูเขาเลยบอกว่า เขาก็เป็นหมูยอเหมือนกัน
อ๋อ
ผ่าน
ต้องถ้าโจดังเนาะเออ happy ดีใจขนาดไหน
ดีใจไหม
ว่าเออเราเออเพราะคนรักนะ
พี่ พี่เชื่อผมอ่ะ
เอา
พี่เชื่อผม
พูดจริงจัง
ไม่แต่ว่าตอนไปเที่ยวก็ก็มีคนรู้จักมีคนจำได้
เออ
ก็รู้สึก ก็ระดับหนึ่ง ไม่ใช่ล้อเล่นก็ดีใจดีใจครับดีใจที่แบบเขายังให้การต้อนรับหรือว่าซีรีส์เราแบบว่า
พี่พี่หยินว่า
ไปไกลจนถึงมีคนชาวต่างชาติรู้จักก็รู้สึกอบอุ่นไปที่ไหนก็ มีให้การต้อนรับอย่างดีแบบว่า คนที่มารู้จักเราอ่ะตอนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่รู้หลงทางพอดีไม่รู้จะไปตรงเนี้ยยังไงเรียกแท็กซี่ก็ไม่ได้เขาก็ช่วยเรียกแท็กซี่หรือว่า กดบัตรรถไฟไม่ได้เขาก็มาช่วยเราใช่ฮะก็รู้สึกอบอุ่นมาก
อืม เออ
หืม
เรียกเรียเออ เขาอาจจะนิ่งๆไหมพี่วอ รู้สึก
เขา
หรือว่าเขาจิตการได้
มันก็มันก็ฮะ
หันหลัง แบบเจอเราแล้วหันหลัง
เออ
เจอเรามีครับมันก็จะรู้สึกมี
เออ
spider sense แบบดื้อดื้ออ้าวใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ อะไรประมาณเนี้ยจะจะจะอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนปกติเขาจะ ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่รู้จักเราเขาจะแบบ ยึกหนึ่งอะหางตาผมเห็นละ
ไปตามนิดนึง
ใช่ละ ใช่ละ
เอ๋ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก เออ